สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางสามรัฐเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็เข้ามา เลขเด่นนะครับ ทั้งสามรัฐเลยนะครับ รัฐเยอรมันนะครับมา เลขเด่นสองนะครับแต่ตัวที่ผมฟันให้ ก็ไม่ได้มานะครับก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ส่วนแนวทางรัสเซียนะครับก็ เข้ามาทั้งเลขที่ฟันและตัวเจาะหนึ่งสี่นะครับ ส่วนแนวทางอังกฤษนะครับ ตัวเจาะไม่มานะครับก็มา ตัวที่ผมฟันให้นะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางสามรัฐนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้นะครับเป็นเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ และเจ็ดสามนะครับ แปดสามนะครับ แปดเจ็ดนะครับ แปดศูนย์นะครับ แปดห้านะครับ และแปดสองนะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ ผมฟันเจ็ดให้นะครับ สำหรับวิ่งรูดนะครับผม สองตัวนะครับ ผมฟันให้ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง แปดสาม แปดห้า และแปดสอง สามตัว หกชุดนะครับผม สอง เจ็ดสี่ สอง เจ็ดเก้า สองเจ็ดสอง สองแปดสาม สองแปดศูนย์และ สองแปดสองนะครับ แนวทางรัสเซียนะครับผม เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ให้นะครับเป็นหนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สองตัวนะครับ เจาะไว้ให้นะครับผม เรียงเลขไปเลยนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และหนึ่งหกนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดหนึ่งนะครับผมนะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ และเจ็ดห้านะครับ แนวทางรัสเซียนะครับ ผมฟัน หนึ่งให้นะครับสำหรับ นำไปวิ่งไปรูดนะครับ สองตัวนะครับผม ฟันไว้ให้นะครับ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผมเจ็ดสอง และเจ็ดสามนะครับ สามตัวหกชุดนะครับ สองหนึ่งสองนะครับ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสี่ สอง เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง และสอง เจ็ดสามนะครับ แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ ช่วงนี้สามรัฐก็คำนวณค่อนข้างยากนะครับ ราคาหุ้นมัน เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกนะครับ บางทีซื้อซื้อ ซื้อบวกซื้อลบนะครับบางทีมัน ติดลบติดบวกก็คำนวณยากนิดนึงนะฮะ แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ ผมวางได้เหรียญไว้ให้นะครับเป็นเก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ สองตัวนะครับผม เจาะไปให้นะครับเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ เก้าหก เก้าแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ แนวทางรัฐ อังกฤษนะครับ ผมฟันเก้าให้นะครับ สองตัวนะครับฟันเน้นไม่ให้นะครับผมนะ เก้าสองเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็เลขอ่าสามตัวนะครับผม ไว้หกชุดนะครับ เป็นหก เก้าสองนะครับ หก เก้าหนึ่งนะครับ หกเก้าศูนย์นะครับ หกศูนย์หนึ่งนะครับผม หกศูนย์สามนะครับ และหกศูนย์ แปดนะครับ แนวทางสามรัฐนะครับก็ ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้ก็ หุ้นมันเดี๋ยว ติดลบติดบวกนะครับก็จะ หาคำนวณแนวทางยากนิดนึงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ